ตอนนี้เราอยู่ที่
เหมืองลิวง
เขาเรียกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนใต้
ว้าว
ถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงเหมืองลิวงนะ
ลิวงใช่
ลิวงก็เราก็
มา 5 คน
ซื้อ มา 5 คน
แต่เขาคิดตั๋วแค่4 ใบ
แค่ 4 ใบเพราะว่าอาจจะเป็นเห็นว่าอีเป็นคนแก่
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่รู้ดิสูงวัย ผู้สูงอายุบอกไม่รู้
หรือว่าบางหรือไม่นับคนขับวะ
ก็ 4 ใบก็200ที่200 บาท200 บาท
ก็ใบละ 50 บาท
200 บาทนี่เขามีน้ำให้ด้วยนะ
น้ำคน4 ขวด
น้ำให้ คนละขวดตามตั๋ว นี่น้ำก็แบบว่าตาลิวงเลย ทำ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 
เฮ้ยบรรยากาศดีนะ
อีมีที่นั่งส่วนตัวละ ทำทำว้าว มันน้ำมันสีเขียวเนาะแล้วฝั่งโน้นมันเป็นต้นสนไง นี่ก็รอถ่ายนั่นก็ถ่ายรอถ่ายนี่ก็
อุ้ยมันไปยังไงวะ
รอปีน
แต่ไม่เข้าใจว่า
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำ
ตัวเล็กชิบเป่งเลย
หรือมันตัวเล็ก สบายเหลือเกิน
มึงอย่าขำดิ
เอาหันหน้ามา
กูหวาดเสียว
หันหน้ามา หันเร็วไม่ได้
เร็วยิ้ม
เอาแว่นขึ้นหัวหน่อย
แยกเขี้ยวทำไมเนี่ย
เอานะ
กดยังวะกดแล้ว เออไอตัวกับเป็นหนึ่ง เดี๋ยวลองดูสมัครนั้นเลยมันจะได้แอคที่แบบดี มือจับนี่มือจับนี่ มือจับนี่จะได้ดูตัวไม่หนา อย่างนั้นเลย1 2 3ไปเลย ระวัง ไปละ เอาดีๆเอาแล้วเอาท่าไหนแล้ว แล้ว1
ข้างล่างอะไปได้แล้ว